สบายดีป้าลุง
สบายดีป้าลุงสบายดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านสบายดี เอฟ ซี ฝั่งไทยฝั่งลาวเบิดสุขทุกคนนะ
สบายดี เอฟ ซี ทุกท่านนี่ก็พอๆกับช่องน้องมิตรป้าลุงเอาน้ำมาก่อนติ
นั่นเนาะ
เอาน้ำมาก่อนแต่ว่าสิบ่มีน้ำใส่ได้บัดนี้ เอาออกใส่อันคุไว้ก็ได้ เพอไฟดับป้าลุงเอ้ย ว่าอย่าอย่าเฮ็ดอันนั้นเด้ ปลาสิออกเบิด ป้าลุงเอ้ย สิจับมาปลาไปฝากลุงฝากป้าฝากลุงอยู่บ้านโนนสูงป้าลุงเอ้ย
นี่ นี่ปลาซ่อน ปลาซ่อนก็สิเอาไปฝาก แม่เขา
อ่าแต่
แม่ของลุงบอยแล้วเนาะ
เออ
ตาม
ปลาซ่อนแล้วก็ปลาดุกนา
ปลาดุกหน้านำเนาะ
ปลาดุกนาป้าลุงเอ้ยนี่
ปลาดุกหน้า
แล้วก็ปลาไหล
ฮะ
อืมป้าลุง
ปลาดุกหน้าคือกันนะ
แล้วก็ปลาไหลสองตัว
เอาอีกตัวหนึ่งเอาปลาดุกหน้าพอ
นี่
อีกตัวหนึ่ง แล้วก็จงไว้กินน้ำเนาะ
นี่ตัวหนึ่ง ปลาไหลเด้
ปลาไหลนี่มันต้องได้ใส่มือจับนะพี่
ใช้มือจับว่าซั่นป้าลุง ป้าลุงเอ้ยหืมบ่ตาจับปลาไหลว่าซั่นป้า
ปลาไหล
โธ่
โอ้ยจับสบายเอาเซ็ตเซ็ต
จับสบายแน่แน่
เซ็ตอ่า
จับสบายบ่ตาว่าขี้งอสิไปตบหูปลาดุกอยู่ป้าลุงเอ้ย
เซ็ต ปลาดุกกับปลาหักเงียงเลย
ปลาดุกบ่ได้หักอันนั้นมันออกปลาดุก
นี่แหละ
นี่ปลาโธ่
นี่แหละ
เด้ป้าลุง
หลายเติบปลาลุง
หลายเติบป้าลุง
นั่นแหละ พอบ่าวต้าก็เอาไปแล้วเมื่อคืนนี้นะ
เอาไปเมื่อคืนนี่นำป้าลุงเอ้ย มาอีก
งานวันเกิดป้าแม่น้องเทน
มาอีก งานวันเกิด แม่น้องเทนป้าลุงเอ้ย
แต่ว่าร้านไปนำหลังก็ขอขอบคุณป้าหลายๆเนาะที่ยังจงของอยู่ของกินให้ร้านเนาะ
เดี๋ยวน้องมิตรบ่ได้ไปป้าลุงเอ้ยพยายามตัวออกมาเมื่อยแล้วก็บ่ได้ไปเลยป้าลุง
ยังคิดเห็นร้านนี่นะ มาอยู่มากินกัน
เด้สิพากันไปแหละป้าลุงเอ้ย
ได้หลายเติบอยู่เลย
ได้หลายเติบบ่ตาจับปลาคอแล้วก็ปลาดุกแล้วก็ปลาไหลสิไปฝากลุง
แม่ แม่
ฝากป้าฝากลุงอยู่บ้านโนนสูง
ก็ได้เส้นทางโคตรเปื้อนเลยไปเลยนะ
แม่นไปพอกันอยู่โนนสูงเลยป้าลุงไปเลย
แม่น นี่คือบ้าน
เด้ป้าลุงเส้นทางเฮาก็ได้
นี่คือเส้นทางเข้าเมื่อบ้านหน้าบ่อใหญ่หน้าบ่อใหญ่แล้วก็
เส้นทางไป แม่นเข้าบ้านน้ำบ่อใหญ่ป้าลุง
บ้านน้องแต้น้องแต้แล้วก็ตอนโน้นสูงเลย แต่ว่าเส้นทางนี่โคตรเปื้อนเลยปะลุง
เด้ ฝนตกป้าลุงเอ้ยเส้นทางก็เปื้อนแน่
แม่น
ทางเฮาไปก็ได้โอ้ยลำบากหลายป้าลุงเอ้ย
แถวริมทางมีแต่ป่าเออมีแต่ทุ่งนาปะลุงเขาเขาเจ้าสุก
แม่นได้มีแต่ทงนาข้าวสุกแล้วป้าลุงเอ้ยทางนี้นะ ฝนตกเช้าอัน ประมาณสองสามมื้อก็เจ้าก็ อยากใส่แล้วป้าลุงประมาณอาทิตย์หนึ่งซะเพิ่นก็ใส่เลยป้าลุงเอ้ยนี่นะ
ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะ เขาเจ้าก็ อะไร
ข้าวสุกไปเลยเด้
สาวกันยังยังยังเลยเนี่ย
โอ้
โอ้ยทางเนี่ยเปื้อนในนี่ยังไฟแหน่ปะลุง
แม่น
ทางออกแต่บ้านหน้าบ่อน้อยบ้านของบ่าวตาออก
ทางออกไป
ทางดำออกไปทางดำเนี่ยโคตรเปื้อนเลย
บ้าน ออกไปทางดำน่ะ โคตรเปื้อนเลยป้าลุงเอ้ย
รถใหญ่ค่าสองบ่อ
โอ้รถใหญ่ค่าสองบ่อนพู้น บ่อนข้างเฮือนน้องมิตรนะป้าลุง
นั่นนี่ก็เปื้อน
เด้ป้าลุงเอ้ยนี่เป็นเถียงนาเพิ่นป้าลุงเอ้ย
เถียงหน้าเขาเจ้าริมทาง
เถียงนาเขาเจ้าก็ริมทางป้าลุง
อยู่ไร่อยู่นา
เด้
ยิ่งเฮือนอยู่บ้านก็มีแต่เขาเจ้าออกมา อยู่ไฮ่อยู่นา
แม่น
ย้ายออกมาเบิดแล้ว
ย้ายออกมาเบิดแล้วป้าลุงเอ้ย
ที่เขาจะออกมาอยู่นา
เด้ อันนี้ก็เป็นร้านค้าเลย ร้านค้ากับเถียงนาป้าลุง เด้คนเจ้าของร้านเพิ่นนั่งอยู่ป้าลุงเอ้ย
มันบอกมือได้ นี่คือโรงเรียนที่น้องมิตร
นี่คือโรงเรียนป้าลุง
น้องมิตรเป็นเรียนเนาะน้องมิตรน่ะกายแล้วบ่ต้าก็เคยเรียน
เรียนจบแล้วบ่อนนี้นะป้าลุง
แล้วนี่มีสี่สี่ชั้น
มีสี่ชั้นชั้นมมหนึ่งหามสี่ป้าลุง
ชั้นมหนึ่ง บานแล้วก็
ต้นไม้หลายป้าลุงเอ้ย
มหนึ่งปสองปสามปสี่ปห้า
เด้
เดี๋ยวต่อมาเนี่ย
ปลาจะมาเพาะมันตึกสะดุ้งป้าลุงเอ้ยผู้
สาวตึกสะดุ้ง
สาตึกสะดุ้งว่าซั่น
อ่าได้บ่เฮ้ย
<laughs> ได้บ่ได้บ่
อ่า
ได้อยู่ว่าซั่น
สาวใส่กรุ๊ปนะ ยกเถิด
<laughs>
ลุลุละละ
หากินไปเลยเมื่อคืนนี่ฝนตกแห้ง
โอ้ยย่านด้วยกายเมื่อคืนนี่มาเพาะ
โอ้
<laughs> ไปเที่ยวพี่เหรอ
มาฮอด
ไม่ไปหรอก
มาฮอดโนนสูงแล้วป้าลุงเอ้ย
นี่เขาเตรียมแล้ว
สบายดีพี่น้อง
มามาพ้อป้ากับลุงกำลังกินข้าวอยู่
ก็กินข้าวปลาที่ลูกหลานมาให้นั่นแหละลูก
ให้
<laughs>
กินกันนี่
แกงอ่อมเขียด
เดี๋ยวป้านี่
ร้านเอาเอาปลามาให้เมื่อคืนนี่
เออ เอาปลามาให้เมื่อคืนนี่ป้าลุงเอ้ย
ออมเปลี่ยนแนวมาก
แม่
ปลาขาว
ปลาขาว
แม่
อันนี้มีปลาดุก
ตอนที่เขาเศร้าจะบอกเพิ่นนะ
น่านะ
แม่ตูนะ
ยัง มาแต่หาเฮ็ดให้ลูกไผ่กับจ้า
อีเมถามหาแม่ตาเมื่อแล้ว
ได้ยินแต่เสียงปากบักเข้ามาบัดน่าจะชมกูได้ยินเสียงปากแม่ตาเมื่อน่ะ
มันเป็นว่าท่านทามอีหยังสั่นไปเลย
เมื่อเลย
มาหยังก็
ได้ยินแต่ว่า
ฟ้าวแห้งเบิ่งทรง
คือเมื่อไหวเมื่อว่าทางว่า
ได้ยินแต่ว่ารถรถรถจักรถอิหยัง
เออ
อืม
พ่ออีแม่ว่าจะไปตาว่าเมื่อเลยเอ้า
ได้เพราะว่าเพิ่นเพิ่นว่าเอาโทรศัพท์ไปสากให้แม่เด้อแม่แม่ไปเฮ็ดดินอยู่
ไปสากอยู่
ภาษาอยู่ไส
ไปสากอยู่ใช้เดียวนี่
ใส่
ว่าสิไปสากอยู่บ้านสะพู
อยากไปอยู่หาผู้มันผู้สาวนะ
ไม่บ่มีแบตจะเปอร์เซ็นต์ไฟถ่ายบ่ได้
<laughs>
ป้าสิบอก
นะเฮ็ดจังได๋
ตอนนี้เพิ่นกำลังต้องการผู้ชายอยู่
วะโอ
อืม้
แบตมันติไปก็บ่ได้ถ่าย
เหลือเปอร์เซ็นต์เดียว
ไม่ไม่อยู่ขนาด
เอ้า
แม่
<laughs> มาแล้วสองไอ้น้องทางนั้นก็
เมื่อคืนนี่เมื่อยังพยายามตรงผู้เดียวคือ
เจอำมาลาต้องการผู้ชายด่วนตอนนี้นะ
ได้อยู่ไหม ได้อยู่
เป็นยังไงยาม
แต่ว่ามาแล้วก็ถอดมัน
ให้หาผู้ชายไปหาจากสองคนว่าซั่น
อ่าฮะ
ว้ายย้านโควิดเด้
เอา
อ่า
ไปสาดแบนเฮือนล่างแล้วบอกให้เสียค่าไฟค่ะ
บ่ตอนนี้นะ
อืม
โอ้มาเจียว
ว้า
กันนะ
<laughs>
<laughs>
กระเจียวแล้วกันนะ
คือใส่แบบมันนำบอก
โดยถืออยู่
แต่เดี๋ยวมันส่งเสียง
ของของแม่ได้บ่ได้ถือ
บ่ได้ซื้อแต่ของแม่
นำหมอใต้ก็บอกมีเดี๋ยวนี้สันเจมันล่าบอก
ฟ้าเถอะ
เดี๋ยวสิไป
สองคนหรือสองคู่
ไปเลยสองคู่
เออสองคู่
ฮะ
ไปเลือก
สองคู่ว่าซั่น
แม่ไปให้เลือกได้ไหม
อืม
อ่า อ่า
ปา ด <laughs>
ได้ได้ได้
โอเคโอเคเดี๋ยวเขาไปกินข้าวก่อน
เมื่อคืนนี่พ้นแห้งน้ำลวดในทางสุดบ้าน ลวดทางเลย
กับน้องอ่ะ
แม่
ที่ลุงออกไปขนาดก็ยังรวดเบอร์ทีนะ
เลยพระเจ้ายัง
มาเถอะ
แตงโมอยู่ซะแตงโม
ไปขาย
พระเจ้าตึกสะดุ้งกันเต็มที่อยู่ตอนนี้
เบิ้งขายไปให้
รถไทยเห็นยัง
แก่เพื่อน
แกเพื่อนวันนั้น
อีกทีนึง
แก่เฟืองมาเต็มรถท้ายหนึ่ง
แม่แกเพื่อนมาเลยไทยหนึ่งมาเลย
แม่น
ระวังนะกระจูดไม่ค่อยจะนะ
ไฟมากเลยว่าคือ
<laughs>
ลูกเครื่องมาหากเห็นเขาเจ้าแป้งวันในนี่ในป่าในรังสุดท้ายเขาเจ้าปั่นจักร
คือสมอง
มีปลาขอกับปลาดุกแล้วก็ปลาไหลนำสอง
ได้ถึง
เดี่ยวกันบอกกับไผ่ดับ
ตัว
อืมเบิ่งหาหน่อยเอามาขายเบิ่งดู
ไพ่ดับแล้วมันบ่มีไพ่หรอกว่าในไพ่เก็บ
ปลาไหล
อืม
ไปไรน้ำ
แม่น
เรื่องเบิ่งปลา
อืมปลา
เวลา
ร้าน
เค็งปลาเค็
ไฟตัก
มันแต่ว่าเรื่องอื่น
งก็ตัวใหญ่แท้นะ มาตัวเรื่องเมตตา
ปลาเค็งนะครับปลาดุกนาประมาณ
<laughs>
เขา
แม่น
สี่
ติดจากให้สัญญาณมันขึ้นซื่อ
เลยแม่น
เดี๋ยวเดี๋ยว
แล้วก็ปลาไหลสองตัว
เด้อปลาดุกบ่ได้ฮักเด้อนี่อะ
เลยแม่
ปลาดุกบ่ได้หัก
มันจะมาวางยาป่ามัน
ปลาดุก ปลาดุกได้มากเมื่อคืนนี่เมื่อแห้งมาเลยฮะ
<laughs>
มาป่าน
ใส่
คงบ่โทรเอากูไปยามพ่อ
ได้ได้ได้หนา
มื้อหน้า หากจักฝนสิตกแล้วบ่มื้อหน้า
มือมือนะขนาดมาส่งก็ยังพากันหนาว
<laughs>
เมื่อเมื่อคืนนี่ร้านเราจะบ่เปียก
เพิ่นก็สิไปบ่อนเมตตาที่สว่างนะ
ไปนะ
เพิ่นว่าสิไปเพิ่นว่า
ไป
มาสู่ป่าเด้อ
อ๋อ ว่าจะโทรหาบ่ได้บ้าน โทรหาบ่ได้
บ่
เอา
หากัน
มี
กับเมื่อคือเก่าแล้วสายสาก
แล้ว เลย
สายสากเพิ่นก็บ่ทันเอา
แล้วก็สิมาพี่คือเก่าแม่
โทรศัพท์อยู่นำนางบ่
สิมาพี่ก็ถือมา
โทรศัพท์นี่นะอยู่นำ
โอ้สิอึดตีอยู่เฮือนเขาสองสามเครื่องใส่แบบเดียวกัน
นำถือมาพร้อม
ได้ได้ ได้ได้
เจนะคะหายดอกเจนะ
เพราะว่าอัน
หาหยัง
ถ้าสักแบบ
ผู้
ก็ได้ว่าหาที่นอนไว้ให้บ่ตานะ <laughs>
ว่า อันผู้อันวันที่สว่างผู้รัสเซียน่ะเป็นเถาดองกันเด้เนี่ยของบัวพา เป็นเฮ็ดนาค
สิไปกับมอโหลดแน่มัน
อ๋อ
ตัวเราน่ะ
ได้ได้
เอาไปเสร็จนะมาเลยตัวเราน่ะ
ได้
นายก็ว่าสิบเอ็ดโมงครึ่ง
บ่
หืมเอียง ปีกจะคือเตือนนั่น
เออถือตีนตาเลย
ได้
<laughs>
ได้ใช่
มันว่า มันว่าเมือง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 นะ
บ่ได้กินข้าวได้แต่เก่าเฮาย่อผ้าขาวนี่โอ้ยคันบ่ให้
บ่ บ่
เด้
มันเจ็บมันเจ็บ
เพิ่น
น่ะยัง
คันบ่ให้เพิ่นกินก่อนได้สิแล
ยังเจ็บยังอีกประมาณสองสามมื้อแม่
อืม
อืม
จ้ะ
ปาตะ
บ่
มื้อนี้บ่บ่ไปหาบ่ไปใกล้
เนี่ย ว่า
<laughs>
อันร้านน่ะเห็นอยู่น้ำลุงว่ามีโดดจึกร้านก็งวกกลับหลังแล้วก็โดดจึกแล้วพอดีทก
ขอเพิ่นไปหาสนล่ะบ่
แม่
เอ้า
อุ้ยแม่
ปลาออกเลย
ปลาคอ ปลาสดมาเดี๋ยวร้านมาเพิ่น ได้ใส่ขู่แน่นเลย
อืม
เออเอามา
ปลาซ่อนได้ของเช้านี่
ได้บางเช้านี่ป้าป้าเลี้ยงเขาบ่มี
ปลาเลี้ยงบ่มีจักตัวของเช้านี่
ไม่ยากหรอ
โมนนะครับ
ไปหาก็เฮ็ดปลาแดก
มีรุ่นมีรุ่นไม่ถามเด้อ
ปลา
เอ้ย
ปลา
แม่ไม่ได้ ปลาเข็งปลาคอย
อืม
อืม
ปลาเลี้ยงหมดปลาเขาทอดเบิดอย่างเงี้ยนี่
มีหยังแหน่ลุง ปิ้งปลา
กินข้าวเด้อพี่น้องโอ้ยลืมเอิญ
เลยจงว่าให้ยายสามโตปลาดุก
ปิ้งปลาแกงหน่อไม้
กับ
แจ่ว
นะ
แกงกระดูกงัว
ไว้ให้เพิ่นปน
แกงกระดูกงัว ก็เรียกว่าแกงหน่อไม้
ออมเอียน
อ่อมเอียนอ่อมปลาไหล
อืม
เอียงเอียงขึ้นโต๊ะเลยให้เอ้ย
<laughs>
มาลองพัดเพชรเบิ่งว่าจะแซ่บไปนะ
อัน
กินหยังก็ได้แซ่บเบิด
น้อง น้องเห็นแต่ป้อมเหลืองนะ
ป่นกระแซ่เอียนน่ะ
ขอโทษลูกฮก
หืม
ป่นกินกระแซ่
น้องมิตร
เป็นหยังก่อน
มากินน้ำขอโทษลูกฮกว่ะ
<laughs> สิเพิ่นเอิ้นกินก็เลยกินอยู่หั่นเลย
เออ
บ่ต้าถ่ายคลิป
กินกินแล้วเป็นยังบ่กินข้าว
ร้านน่ะกิน
กินแล้วไม่ข้าว
กินแล้วได้ไหมกิน
พากันกินแล้วก็มา
กินแล้วบ่แม่นข้าวน่ะ
กินแล้ว กินแล้วก็มาแล้วนั่งอยู่นะ
ได้หลายบ่ปลา
ได้อยู่ป่ะ เอา ไอ้ได้มื้อหน้า มื้อหน้าได้ก็สิ
มื้อแลงก็ไป
โทรไปชวนไปยามนำได้
<laughs>
โทรไปชวนไปเอา นั่งเบิ่งทีบเด้อเจอำมาลานั่งเบิ่งเด้อของไผก็ได้
โอ
นั่งแบบว่า
้
เห็นว่านั่งบ่ปากมันนั่งหูเรื่องบ่เด้อ
เจอเลือด
ว่าเธอ
อาเจ้า
ว่าไผเฮ็ดหยังเฮ็ดหยังน่ะ
<laughs> โอ้
เนี่ย จับก้อยอิ่มแล้ว
ไปกับบ่าวต้าก็สิ
มา
ลอยมาก่อนบ่าวต้าแล้วคันนั้นนี่
มาสิไปชีนมอยู่ว่ามัน
<laughs>
ว่ารถป้าน่ะมาฆ่าแล้วมันก็ขอ
เอา
เอาในในทาง
รีบขึ้น
อืม
เอา
มันตกในกล่องนะรถ
พอ แม่น
ตะเกียร์หนึ่งก็บ่ขึ้นบัดเด็กน้อยมันซอยอยู่แน่ว่ะ มีผู้เดียวเว้ยว่ะ
แม่
ถ้าสิไปทางประตูก็
แม่
กินน้ำมันเบิดแม่แกงนะ
ทางนั้นก็ย่านเขาเจ้าว่าเอามาเที่ยวดูแลพนงพนันเขา
แม่
แกงปลาดุกตัวเอียน
สิเปเขาว่า
บ่
แม่
ย่านสิดอก
แม่
เลยอ้าวกันเนี่ย
เด้นี่ทางหน้าลุงเพิ่นผู้นี้เด้
ไป
ลุงแหล่นี่
หัวเทียงจานเคี้ยวหัวเลิกแห้งอยู่เลยเนาะ
อ้าวหน้าลุงโสม
แม่น
ไอ้แม่นจะขี่ให้แม่อีมิ้นเมื่อวาน
เด้นี่ อ้าวไปทางไปหน้าลุงหักไหน
<laughs>
เออก็อันนะเขาเฮ็ดหัวไว้แต่เด้
เจ้าถั่วมันถ่อโหลดเมื่อวานนะบน
เออ ปอ
เทียงจานเขียวนะ
อ๋อร้านแลนไปมือน่ะ
ว่า
เลิก
ปึกลงหัวสะเก
<laughs>
ดีนะบุญยกล้อหลัง หัวสะเกเด หลดจนวิทย์บ่ไปเลยกือ
โอ้มันนี่แห้งคักมัน
แบตก็สิเบิดแล้วปะลุงเอ้ยน้องเมฆก็สิได้ขอจบคลิปเพียงเท่า
มันคือเป็นน้องเหรอ
มัน
มันตะลุกนะครับ
นี้แล้วไปลงคลิปหน้าพบกันใหม่
แม่น้ำไหล
ไปว่าประมาณเที่ยงที่ได้นอนเลยนะ
ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามช่องน้องเมฆเด้อปะลุงเด้อ
มักไปกินลุงก็ได้
ฝากติดตามช่องมาตานำเด้อป่าล
ขอบใจละลายร้านทรายกันแลุ้วทั้งกลางคืน
ง
โดย
กลางเว้นปลากันเลย
ได้